สวัสดีครับทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lekaround อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่อภัยภูเบศร เดย์สปานะครับเขามีเมนูใหม่นะฮะเมนูกัญชาครับ ที่เพิ่งปลดล็อกล่าสุดเลยนะฮะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้กินนะฮะซ้อมไว้ก่อนไปครับ ไปกินกันฮะ อืม คิกคักคิกคักไหม <laughs> หลังจากกินเสร็จแล้วครับ ชั่วโมงกว่าแล้วกำลังกลับบ้านครับผม ผมว่าสี่เมนูนี้เนี่ยเฮ้ยสุดยอดเลย อร่อยครับ รสชาติอร่อย ก็เหมือนกับเรากินสมุนไพรนะฮะ จริงๆอ่ะกัญชาเนี่ยมีประโยชน์ครับ ถ้าใครอยากจะมาลองเมนูใหม่เนี่ยนะเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ข้างล่างครับ ลองตามมากินกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้ช่อง Lekaround ด้วยนะครับ กด subscribe ไว้ด้วยนะครับผม จะได้เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ <laughs>